มันเริ่มต้นจากการมองการดูการชม การเพลิดเพลินจำเริญใจการจับต้องลูบคลำอะไรไปเรื่อยๆไปแล้วมันก็ มันเป็นความเพลิน แต่ถ้าหากว่ามันตรงกันข้าม ตรงกันข้ามหมายถึงว่า สิ่งที่เราต้องการอยากได้ติดข้องมันไม่ได้ ตอนนี้แหละมันจะมีเขี้ยวมีเล็บขึ้นมา <laughs> เหมือนอะไรเหมือนว่า <coughs> สามีภรรยา อยู่กันมานาน วันดีคืนดีสามีไปเจอ ที่มันดูดีกว่า ก็เพลิดเพลินจำเริญใจไป ว่าพอ ทางบ้านรู้ พญามารก็เกิดขึ้นมีเขี้ยวมีเล็บขึ้นมาทีเดียว <laughs> นี่เราก็ไม่รู้ไปยกตัวอย่างมันมองไม่ค่อยชัด ก็ช่างมันนะ เฉพาะในตัวเราอย่างเดียว ไม่ต้องไปเอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องในตัวเราอย่างเดียว พอเวลาที่เราอยากได้แล้วมันไม่ได้ ไอ้ความเพลิดเพลินจำเริญใจที่เราติดข้องอยู่ เสร็จแล้วมันเป็นไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเขี้ยวเล็บมันก็ออกมามันเป็นความ กิเลสอีกสายหนึ่ง <coughs> พยาปาทะหรือโกรธะหรือโทสะ อย่างนั้น ส่วน อีกตัวหนึ่งสายโมหะ โมหะก็คือไม่เข้าใจว่ามันสิ่งจริงแล้วมันเป็นอย่างไรกันแน่ คือไม่เข้าใจทั้งสองอย่าง <coughs> ไม่เข้าใจทั้งโลภะไม่เข้าใจทั้งโทสะ ก็คือโมหะ มันสามอย่าง แล้วมันไม่อยู่ที่ไหนมันอยู่ในเรา ทุกคน ดังนั้นตอนที่เริ่มต้นที่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนในสังคมเราจะอยู่อย่างไรในสังคม มันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะความต้องการอยาก จะอยู่ในกลุ่มไหน กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สาม เราจะอยู่ในกลุ่มใด <coughs> กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามหรือกลุ่มสี่ เพราะถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งเราก็จะภาคเพียรพยายามในการที่จะเจริญ ทำให้มันเจริญก้าวหน้าขึ้นไป แต่อยู่ในกลุ่มที่สองเราก็ทำแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์